ครับผมวันนี้ก็จะมาชมอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้ลูกค้าก็ มีตู้18นิ้วอยู่บ้านแล้วครับแต่ยุคนี้จะเปลี่ยนตู้ใหม่เปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดครับผมครับปีใหม่ครับลูกค้าก็ซื้อรุ่นนี้ไป power ตัวนี้ไปครับ92ไป502ไปครับผมครับเพื่อไปอัดใส่ตู้ที่บ้านครับผมครับทีนี้อยากจะขยายครับผมก็อยากเปลี่ยนเป็นตัว21ใหม่แล้วก็อัพคุณภาพดอกลำโพงขึ้นได้ใหม่ครับตอนแรกลูกค้าว่าจะเอาตู้นั้นนะครับเนี่ยตู้18นิ้วตัวนั้นครับผมครับเนี่ยทีนี้ไปเห็นตู้ข้างหลังนู่นครับเนี่ยตัวท็อปของเราครับเป็น21นิ้วแล้วทีนี้การเปลี่ยน21นิ้ว ยังไม่พอครับเปลี่ยนเบสแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลางอีกประชุมกันว่าข้างหลังทำอะไรบ้างครับผมข้างหลังเนี่ยลูกค้าเขาเรียกว่าตู้ AE 12 ของเราครับความพิเศษถือว่าเขาเยอะมากไม่ว่าเป็น Network เห็นไหมครับ Network เราก็ทำมาใส่ตู้รุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ Network เป็นตัวใหญ่ของเราเลยนะครับพวก C พวกคนลวดใหญ่บทครับตัวเนี้ยเป็นระบบ2ทางเลยครับสายลำโพงเข้าเส้นเดียวก็สามารถเป็นเสียงกลางกันเลยสลับตัวนี้ครับผมครับเสียงแหลมก็จะเป็นตูดใหญ่ ตูดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผมครับตูดใหญ่ทั้งหมดเลยตัวเนี้ยแหลมก็เลือกได้หลายรุ่นครับลูกค้าอยากเลือกเป็นแหลม750ตัว DO ก็ได้ครับได้หมดทุกรุ่นครับผมตัวนี้เริ่มต้นที่ราคา 9,900 บาทครับผมครับแค่ network นี่ก็คุ้มแล้วครับผมครับโอเคครับรอฟังเสียงครับผม
เสือเปิดห้องตามคำขอกัน โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนขบวนขึ้นงานเจ้าเป็นดอกเห็นแต่น้องเขาคู่แข่งขันบาสะบัดทางหลังที่ลงเพลงนี้สุขที่มันได้สัมผัสน้องแก่นสายแรงสมอยู่สู้เจ้าทั้งนี้จนว่าพี่ละสุดที่ทรมานกับหันหัวใจเจ้าในหัวเตาเรื่องเขาเอาคำขวัญน้องสั่งเพราะจะฟังมาหมักในอ่างทางคนนี้แต่ว่าพี่มายิ้มดีเพราะเป็นสนิทเห็นแล้วเขาแก่เขาไม่ไหวเลยมาให้มันเหลือใจผมเกินเสียสนิทไอ้หัวพรให้สมไปขอแต่ในฝากส่งกันดังเขาไปทำบ่โดนที่ใจลงบาง เกิดนนปรางรักนางสมดังใจ คงสดใสกับรักไม่เดือดที่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนั้นตามเธอผมเป็นเธอแอบมาร้องรักพันสุดจาบันเมื่อเห็นพนังผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนคงสุดแสนดีรู้ไหมน้องว่าเป็นเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึ่งส่งเสียงสื่อแทนคำที่อยู่ เสียงเขาขู่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังที่เขาล้างให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังลังให้นะ เฮ้ เฮ้ จงเป็นสุข